ชีวิตคนเฮามันก็มีแค่นี้แหละ ชีวิตของเรามันเหลวแหลกพรรษาแตกกินต่อไป <laughs> เท่าไหร่
สู
โหอย่างว่า
ไปส่งไปการกรรม
ไม่ต้องไปกาด
อืม
ได้อะ
โหกินไปกี่แก้วล่ำเหลืออย่างเมายี่ล่ำเหลือจะขับรถได้มันอ่ะ
เขาสบายมากอันนี้มือระดับไหนมันบอกก็มีปัญหาเรื่องการขับรถแน่ คุยไปกาดเด้
โอ้ เออ
โอ้
ตามืนมันอ่ะ
ได้อยู่
โอ้ ไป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 
ไปการเนาะซื้อหัวเหรอ
อืม
เดี๋ยวนะคะจะไปซื้อกับแก้ม
เออลวดพอเฮ็ดน่ะมีเฮ็ดอย่างพ่องมาหูเนี่ย
โอ้ไปต้องเห็นเนาะ
อืมจะไหวก็มาเดียวเนี่ย
ฮะ
ไหวป่ะ
ไหวสิที่รักจ๋าเพื่อเธอ
ว้า วตายแห่ละ อีล้ำเหลือสูง
ไง เฮ้ยพวงมาลัยรถพวงมาลัยรถฮะมีไหนบ้าพวงมาลัยอ่ะไผ่มาลักพวงมาลัยรถไปบ้า
โอ้ยมันไปอยู่ประตูหลังพวงมาลัยมีแพ้
เออฮะ
เปิดประตูนะพวงมาลัยมีแพ้น่ะโอ้เออ
เอาเขาลักไปค้าพวงมาลัยอ่ะไม่อย่างพูดเนาะ
ก็มันมีแพ้น่ะพวงมาลัยอ่ะไปเข้าอย่างปุ้นเข้าแพ้กะ
โอ้
โอ้ยฮะว่าบ่เป็นลายละอีเฮ้ย
โอ้ ไปไปไม่ได้โอ้
อีน้ำเหลือก็บอกไปอ่ะโอ้ เมาขนาดนี้ช่างได้น้ำเหลือฮะจะเข้าไปยังไงไก่ไงเป็นไก่เง่าแฮนี่เปิ่งไผ่ตึงมาได้สักคนอุ้ย
เมียจ๋า เมียจ๋า เอาผัวลุกหน่อย ผัวลุกไม่ได้เมียจ๋าเอาผัวลุกหน่อย นั่นมาให้กันเต้น่ะเมียเขาเนี่ย เออ
อายเป็นขี้เหล้าขี้เมาหัวปักหัวปั๊ม คนสวยใจดำทำไอเป็นแบบนี้ อกหักจากสาวหัวใจร้าวรานสิ้นดี รักถูกย่ำยีแฟนนี้ไปมีรักใหม่ เลยกินแต่เหล้า ในวันที่เจ้าจากลา นั่งเช็ดน้ำตาหน้าอดสู้เพียงไหน ไม่คิดไม่ฝัน รักกันสัมพันธ์มั่นใจ แต่ผลสุดท้าย